สวัสดีครับ วันนี้โอปอพารวยก็ พามาวัดพระ 578 นะครับ วันนี้มาฟังเลขสูตรจาก หลวงปู่ท่านนะครับ ปู่เมตตา ให้ตัวเลข ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขมีที่ไหน เราก็จะตามไปเพื่อหามาให้ FC นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมตัวเลขจากหลวงปู่กันเลยนะครับ เชิญครับ
จ้ะ
เพราะว่าเขากลุ่มเลขเขากลุ่มนั่งเขา
เลขจะมา6เนาะ
ตรงๆเลยละองหันล่ะ ให้ไป อันมือสุดท้ายเขาจะไม่เห็นเอาอยู่นี่
ครับ
ได้059ตัวเดียว
อื
ถือคนละ 30,000
ม
งวดก่อนบ่ครับ
40,000
โอ
ก็เจ้าซื้อ้ซ้ำเอา
มือสุดท้ายบ่ปู
มือสุดท้ายผู้ดำ
อืมค่ะค่ะ
ปูดำ
ที่ปูว่าบ่เกินเที่ยงนะ
059
ค่ะ
เลขนั้นมันมี6
งวดนี้เนาะ
รับมาก็ได้จ้ะ
ไปไหน
ค่ะแดงจึ้งครึ่งเลยปูเฮา
แดงจึงคือ
แดงจึ้งครึ่งนะปู
แดงจึงคืง
ค่ะ16 6มาเตย
โอ้69อีกแล้ว
โอ้
89
โอ
16โอ้ฮะ
169 โอ
้
้
นี่แหละ มันมีเท่านี้ คือมันเป็นแนวนี้เป็นหยังจะว่างท่าน
926
ตัวนี้มันสิเป็นเลขคูณ
มือบังมืออย่าบัง
ตัวนี้สิเป็นเลขบวก1คูณ2 2 1เป็น2 3 2 6เป็น8 8บวก9 7ตัวเดียวบน ออก 70 มานี่
70 ค่ะ
เลยจับใส่ไห้ดิเด่นน้องหันเด่นห่างกับ3เนาะนี่บอกกันเรื่อง
แม่นค่ะค่ะ
แม่นครับ
เลยจับใส่ไห้ 3ห่างกับ3เดี๋ยวไปคนละทิศละทางเลยว่า
แม่นค่ะ
มันบ่ไปนำกันมันจับเลขบ่ถูก
ครับผม
มานี่
ไล่ดังตลอดเนาะปู
ฮอตฮิตเด้
ฮอตฮิต
อืม
นี่ล่ะเลขที่มา 6 บน
มาหกค่ะ
5 6เนาะ
มาหกบน
บ้านที่ไปกบมาก็มีตอนนี้
ปูจับให้แล้ว
ระวังมันสิไป
หกแปด
68 เออ คันเบิ้ลกับ66คันมันจะเบิ้ลมันจะเบิ้ล66ตัวเดียว
คันเบิ่งคือมา66เนาะปู
แต่ไงมาหก
นี่ละมันมีเท่านี้
ปูจำได้แล้วว่าหามสาน่ะ50เทียบกันนอนเมืองเคียบอยู่
<laughs>
อ๋อ
ปู
บ่ออก5335วะโอ้
อืม
หามสาน่ะบ่ปู
ย
อืม
ตั้งแต่จะเปลี่ยนจังซั่น
หามสาไหม
อืม
เนี่ย
ปริศนาน่ะ
ว่าเลขมันมีหา
ปริศนาปูน่ะ
อืม
เลขว่า มันก็ฝันเกี่ยว มันก็มาออกอยู่รถนี่ออกจังได๋ออกไปออก 05
ค่ะ
อืม
ที่ให้เบิ่งนั่นน่ะ
ปริศนาเด้ปู
ว่า มื้อสุดท้ายเพิ่นสิมาเฮ็ดเอาอยู่นี่
ครับ
อยู่
อ๋อ
ผม
ศาลปู่ดำนี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าเลขนั้นมันมาจังซี่เขากลุ่มเลขกลุ่มมันส่งมาให้
ค่ะ
มันก็ถือคู่งวดคู่งวด
ครับผม
ว่าคัน70ตรงๆล่ะ
อืม
3 0 370เลย
อื
เลขมันเด่น7บาดนี้
ม ครับผม
เลขเป็น7
890422ออก70ใน 7
ครับ ครับผม
มันมา7มันกัน472ใครตัวบ้า274ล่างออก ออกล่างออกกัน05 4กับ5เป็น9ระวังเก้านั่นล่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขบนนี่อันนี้เลขบนเลขล่างนี่มันที่มีอยู่ ล่างอันนี้เป็นเลขบนส่วนมากจะเป็นบน
ค่ะ
อืม
อันนี้คือบนปูเนาะ
ไม่ตัวนี้
เออ
ค่ะเนาะโอ้ยอันนี้ลาง
ล่าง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 
มีเท่านี้ว่าหลายตัวเลขล่างมีเท่านี้
อันนี้ลาง
อืมมักแล้วปูเอ้ยบาน
สี่หนึ่ง
4149 ล่าง
อ๋อถือใจ
โอ
ต
มาเฮง
้
รงกันอีก
ถือขิงมาเฮงเลยปู
จ้า
นะ
ได้หันนี่ถือขิงมาเฮงเลยปู
วิ่งนี่คันวิ่งให้วิ่ง
ล่างนะครับ
อันนี้คือลาง
สี่ล่างนะ
หันซุ่มสายวิ่ง
โยมเอา
คันวิ่งก็
บ่ปู
ให้โยมวิ่งสี่ล่าง
คือวิ่งสี่
ครับผม
บนวิ่งหก
สายวิ่งสายหลุดเนาะปู
สายวิ่ง
บนวิ่งหก
วิ่งสี่
วิ่งสี่ค่ะพี่น้อง
ล่าง
ล่างวิ่งสี่
ลาง จ้า
บน
บนวิ่งหก
บนวิ่งหก
เออ
วิ่งหก
จ้า ล่างวิ่ง4บนวิ่ง6นะคะ
ญาติครับ
อันนี้ค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะใส่
บนนะครับ
ลางจ้า
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
จ้าเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
บนวิ่ง 6 ล่างวิ่ง 4
แต่ว่าเลขบวกกันออกมา 13บวกกันได้8กับ3นั่นแหละ น้ำ8กำลังวันมานี่กำลังวันศุกร์ 21
อันนี้คือบนค่ะ
ไปวันศุกร์
ระวังดีๆสิ
16
16
16นะคะ
กำลังวันศุกร์ 21มันไปได้เลยกำลังวันมัน
16 16กับไอ้ 926นี่คือปูเพิ่นบอกให้ระวังเด้อค่ะเด้อ
ว่าหันกับ12 2เป็น 24 4บ่มีเหลือ2ตัวเดียวบน
วงกลม บนเด้อค่ะบน จ้า16
คือว่าเลขนี่ออกวันศุกร์นี่
16
คันมันเบิ่นมันก็ได้เบิ่น66
69 86อ๋อ
คันเบิ่นมาแมันบ่ปัว
ฮะ
86ใส่
คันเบิ่นมาคือ66
66เลย
ไปมาจะใส่
วันศุกร์
อีกละปู
เฮ้ย
ปากข่อยอ่านก็คือว่าไปจังซั่น
ว่าเลขล่าง มันมีที่นี่มี 49 กับ 41
41 49 ล่างวิ่ง4 นะครับ บนวิ่ง6
เน้นล่าง 4941
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม
เลขบนนี่มันนี่อยู่หลักแสนงวดก็มันก็ดับ8คันดับ8บนมันจะไปล่างมันก็บ่ไปมานี่ดับ4บนมันดับ4บนมันจะไปล่าง
ค่ะ
เลขหลักแสนบ่ค่อยมา แล้วก็7บวก4เป็น11คันไปมันก็สิไปล่างไป1เพิ่นก็โทรมาบอกคือกันเพราะว่าเพิ่นเอาเงินเฮ็ด เพิ่นก็ได้41คือกัน
โอ้เอาเงินไปเฮ็ดอ่ะ
นครสวรรค์พระนครสวรรค์
ครับผม ได้ 41
เหรียญเฮ็ดแต่ว่าเลขนี้อยู่นี่ บางครั้งมันให้มา370 มันบ่ออกมันไปออก270 บัดนี้
บนอยู่ 169 ค่ะพี่น้อง
ปูมักตัวใดล่ะสามตัวมักตัวใด
นี่ล่ะเลขมันมานี่ล่ะ
เงินลงทุนหมดจุตัว
แต่ว่าเลข8998นี่มาซ่อมเบิ่งอยู่นี่นี่ตามที่จริงซ่อมเบิ่งแทบทุกงวดเลยเลข8998สิอั้นไว้สิกันไว้
แม่นค่ะ
โอ้ครับผม8986ไว้สันเจ
ว่าหันเลขมันไปมัน5กับ0มันไปนำกันซ้ำแต่ว่าเลขเฮ็ดออกมาเนี่ยเลขมันเด่น 5ก็คือว่ามันสิออกใส่กันมันบ่ออก
ครับ
เลยประกอบให้7นี่มันเด่น7เลยประกอบให้35แล้วก็37บ่ออก ไปออก70กับ05นี่ล่ะเลขมันกินคนกินง่ายๆจังซี่ล่ะทั้งบนทั้งล่างเด่นศูนย์ เด่นศูนย์บนศูนย์ล่าง
ครับผม
มันก็เลยถือคนยาก คันมันสิออกว่า472 274มันก็น่าเกลียดโพดมันสิเป็นเครื่องจังหา3 3 5มันก็เลยเอาศูนย์มาอัดถ่ายละ
ปูฝันไป
ว่าท่านนี่ว่าท่านนี่ฟันเลย
นั่นนี่ฟันอยู่ อ๋อ
ว่าหันก็ ฟันมาโทรศัพท์ไปเฮีย ศูนย์เฮียงศูนย์โยม
ครับผม
มานี่โยมโทรมาถามปู่ฝันยังล่ะฝันว่าโทรศัพท์เฮียแล้ว ผู้ตีหยังล่ะตี70กับ80ย่ำไปซื้อ3ตัวคนมันโยมเลยบ่ถึก
อืม อืม ครับผม
อืม
780แล้วก็ซื้อ
อืม
สองตัวก็บ่
แต่วันนี้บ่ได้ฝันหยังเนาะปูเนาะ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยฝันใกล้ๆมือ
อืม
จังมืออื่นมือฮื้อเลยสิออกเนี่ยมันได้ฝัน เพราะว่ามีแต่เป็นแบบนั้นทุกเดียวคัน
ครับ
เลขปูดำมันในมานั่น059คอยก็เลยว่ามาเก้าว่าเลขบ่มีเก้า
อืม ครับผม
เลขเขาเจ้าก็เลยว่าปู เลขปูดำเป็นตะเลียนบ่ เลขบ่มีเก้าเด้อว่าซั่นเขาเจ้าก็ไปซื้อ050 ผู้เพิ่นถวายรถนี่ถือ 30,000 ถือ3 งวด4งวดแล้วเพิ่นเรียกถือเลี้ยงกัน
ครับผม โอ้ว่าก็ได้
อื
อืม
ม
ผู้ดำมือสุดท้ายเป็นว่าปูเพิ่นจังสิมา
มือสุดท้าย
เมื่อวันที่16ช่วงเช้า
ตอนเช้าอยากสวยๆแหน่จังหน่อย
ครับผม
คันบ่สงบแด่เพิ่นก็บ่ให้
อ่า
ต้องเงียบๆสงบ
อืม
เพิ่นกลับไปทางในคือกันไปทางในพุ่นทางกองสลากคือกันเที่ยวไปเที่ยวมา
<laughs>
ผู้ดำก็เลย
เพิ่นก็ไปซ่องมือกันละเจ้
อืม
อ่า
ผู้ใดเฮ็ดจังเฮ็ดจังฮู้จักเบิดเด้
อืม
อืม
คันมาวัดจังซี่ ที่ท่วงโลดผู้นั้นเป็นจังซั่นผู้นี้เป็นจังซี่
ครับผม
ท่วงปั๊บโลด ถือของเพิ่นความเพิ่น
อืม
คนผู้ใหญ่คนดำเนาะถือระเบิดเขาอยู่นี่
โอ้ครับผม
สะพานมองมันเป็นสะพานไม้
อืม
อสอถือกับระเบิดเขาสมัยสหายหลาย้
โอ ประวัติเพิ่น
อืม
แอวขาด
ประวัติ โอ้
เอามาฟังไว้นี่ล่ะห้องบกนี่
ได้เป็นประวัติเพิ่น
อืม
ผู้เฒ่าผู้เจ้าพวกเก่าบ้านผู้เขาเจ้าว่าไว้ฟัง
ค่ะ
ไปให้ไปหน้าได้กี่นี่ เที่ยวหลอกตะคน อยู่ป่ายางฟังนั่นก็หลอกคนก็ได้เอาผ้าไปสูดไปถอดสูดถอดสูดถอดจังแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ขี่รถมาดีๆก็มารับอยู่หันหลังตรงสะพานน่ะ คอข้างนี่มันก็ไปคอข้างนั้นคอข้างนี่มันก็มาคอข้างนี่
<laughs>
เป็นตาย้าน
อ่า
<laughs>
อสสมัยตะกี้มันสมัครเนาะ
โอ้ ครับผม
มันอสมาสั่งก็มีแต่ผู้อ้วนๆใหญ่ๆ
อืม อืม
ว่าท่านได้ฟันนี่ก็เลยว่าใกล้ๆมือ เพราะว่าเลขเก่งเลขคำนวณมามันก็ได้3กับ8มันจะไปอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเลขกัน